เอาละครับเพื่อนๆก็กล่าวสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว MRHot Gamer นะครับก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสองครึ่งนะตอนนี้ครับบ่ายสองสามสิบก็เป็นของท่านอีเวนต์ใหม่ประจำวันอังคารวันที่สิบเจ็ดเดือนที่แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้ว MRHot Gamer อีกแล้วนะครับก็เป็นของท่านอีเวนต์ของทางด้านจี้เลยหลังนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมบอกเลยว่า เพื่อนๆเนี่ย คือแบบเฮ้ยถุงมือเมื่อไหร่มันจะมาเลยหลังวะถุงมือไททันเนี่ยก็เว้นนี้ครับมาแล้วนะสถานถุงมือไททันครับแล้วก็เป็นหมวกใช่ไหมอ่าไม่มีหมวกใช่ไหมแต่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะหมดเพชรไปกับเว้นที่แล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะกันนะโอเคก่อนจะไปนะครับทำไมผมเนี่ยถึงมาช้าแล้วนั่นเองผมไปลองเล่น จี ที เอ มานะครับใครที่เล่น ไฟว์ เอ็ม หรือว่า จี ที เอ เนี่ยนะครับก็น่าจะรู้จักกันดีตอนนี้มีประเทศเปิดใหม่นะครับเป็นประเทศที่มีชื่อว่ามิวทีนะครับเป็นประเทศของท่านคนรู้จักผมเองนะครับก็ตอนเนี้ยเอ่อ กลางเซิร์ฟเนี่ยจะเปิดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็สามารถแบบว่ามาลงทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับอันนี้ใครสนใจหรือเปล่าหรือว่าใครที่แบบว่า มีใครแบบสนใจไหมหรือว่ามีใครเล่น จี ที เอ ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าเออถ้ามีใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอาลิงก์ Discord ให้นะครับแล้วก็เข้ามาสมัครแล้วก็มาแบบว่าสอบเล่นเซิร์ฟนี้ได้ครับมีหน่วยงานต่างๆมากมายนะครับเซิร์ฟนี้ก็เน้น community เนี่ยอยู่ที่อ่าห้าสิบนะครับแล้วก็เป็น roleplay อยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับทางด้านเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบจำลองเหมือนจะลองชีวิตจริงเลยนะนะครับก็จะแปลกแนวกว่าบางอ่าเซิร์ฟ จี ที เอ อะไรเงี้ยนะครับก็แต่เซิร์ฟมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เป็นเซิร์ฟ อ่าคนรู้จักผมนะครับก็ผมเล่นมาหลายเซิร์ฟแหละแล้วทีนี้คือเซิร์ฟเนี่ยเออมันเหมือนจริงทุกอย่างก็คือกฎต่างๆเนี่ยต้องเคร่งครัดแบบว่าเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับทางด้านเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ของลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีเยอะนะโอเค ก็เขาแบบว่า ไม่ได้จ่ายผมนะแต่ว่ามาโปรโมทให้นะครับโอเคก็เป็นของทางด้านอ่า อีเวนต์จี้หลังนั่นเองนะครับก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมอุปกรณ์เขียนแบบ teleport นะครับถุงมือไททันแกนแม่เหล็กหัวมุมแล้วก็เป็นปืนปืนฉีดอ่าน้ำช้างนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบ ยู เอฟ โอ และเป็นแสงเนาะส่วนการจะเก็บนะครับให้นำของท่าน A นักมวยแล้วก็นักสู้นะครับแล้วก็เป็นนักดาบนะครับเพื่อนำมาแลกมังกรไฟส่วน A น่ะ A กับ A บวกเนี่ยก็ใช้อย่างละสองนะครับก็เป็นหกอันเพื่อนำมาแลก S หนึ่งอันเนาะและสะสม A ของทางด้านนักสู้นะครับครบทุกครบทุกสามอันเนี่ยจะนำมาแลกกล่องจี้ได้และกล่องจี้เนี่ยก็มีของท่านโดรนผู้พิทักษ์กระดาษสปายการ์ดบัตรเชิญปาร์ตี้แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออากาศเนาะและต่อมาครับเป็นของทางด้านนักดาบครับเมื่อเราสะสมนักดาบครบน่ะเยอะนะเราสามารถนำมาแลกเป็นของท่านกล่องสุ่มได้เหมือนเดิมก็มีโอกาสได้นักดาบเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีนักสู้แล้วก็นักมวยแล้วก็มังกรไฟเอสนั่นเองนะครับโอเค อีเวนต์นี้นะครับก็เป็นมีอีเวนต์อัปเกรดเครื่องรางด้วยนะครับก็เป็นถุงมือไททันแบบซูเปอร์นะ เอาถุงมือไททันเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยก็จะเป็นเมื่อเราสร้างหรือว่าตกหลุมดำเนี่ยมีโอกาสสร้างฟองแล้วก็ติดตั้งหลุมดำขาวนี่เองนะครับเพื่อนโอกาสของท่านทางเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเนาะแต่ถ้าเราอัปเกรดมาของทางด้านเป็นซูเปอร์เนี่ยเราต้องซื้อหินสีแดงนะครับราคาแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อนำมาแลกเป็นถุงมือไททันแบบซูเปอร์นะครับเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่แปดสิบอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบ teleport นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมมาซื้อมันแบบซูเปอร์นะ ถ้าใครปิดมานะครับ แล้วก็เป็นจบเกม เค โอ อันนี้ครับเป็นกิจใหม่ที่เข้ามาในตอนนี้ แล้วกิจกรรมการเล่นผมค่อนข้างชอบมาก รอบนี้ก็แจกเพชรมาเลยนะครับ เป็นลูกบาศก์เพชร แล้วก็เป็นลาย แล้วก็เป็น triple อ่ะ ไอ้สามอย่างเนี่ย ลาย triple แล้วก็ tourism เนี่ย มีโอกาสได้เพชรค่อนข้าง ประมาณเอ่ออย่างน้อยก็สองร้อยเพชรอะเนาะ มันก็ยังดีที่กว่าแจกแบบไม่แจกอะไรเลยนะครับ แล้วก็การเล่นหกครั้งนะครับ จะรับห้าสิบเพชรไปเลย ก็เป็นการันตีการสุ่มคูณห้าหนึ่งครั้งนั่นเองต่อวันเนาะ โอเค กิจกรรมประกาศนะครับ ก็เป็นจี้อ่าพูดง่ายๆก็คือแค่เพิ่มซุปเปอร์ถุงมือไททันนะครับ แล้วก็เป็นเลหลานั่นเองนะครับ และต่อมาเป็น login เล่น วันจันทร์พุธก็เพชรเหมือนเดิมนะครับ แผนที่ของท่านรูปแบบอ่า รถไฟสายด่วนนะครับ แล้วก็เป็นเมื่อเล่นชนะนะครับ เล่นอ่าไม่ใช่เล่นชนะเล่นจบเกมหรือว่า อะไรนะตามผลเอาการเล่นก็คือถ้าเล่นชนะเนี่ยจะได้ เค โอ เอ นะครับ ถ้าเล่นแพ้เนี่ยจะได้ A นะครับ แล้วก็วันละสองครั้งนะ แล้วเราก็นำไปแลกตามที่ผมมาให้ไปดูนะครับ อันนี้นะ ก็จะเริ่มวันที่สิบเจ็ด วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็เริ่มเริ่มแล้วนะครับ บ่ายหนึ่งครึ่งถึงวันที่ยี่สิบบ่ายหนึ่งครึ่งนะครับ โปรโมชั่นพิเศษก็ตามนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากครับ อีเวนต์นี้นะครับผมก็ไม่น่าจะได้ทำเพราะว่าผมหมดกับ Dark Lane ไม่ใช่ Dark Lane ดิ White Lane เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หมดเพชรประมาณหมื่นกว่าแล้วตังค์เนี่ยอีกเยอะเลยนะ ก็ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ เออผมเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันก็ไม่ได้เก่งเออเวอร์วังอะไรมากอย่างที่ผมทำคลิปไป แต่คือประเด็นอ่ะ ผมชอบโมเดลเว้ยเพื่อนๆโมเดลมันเท่นะครับ มันใส่เสื้อสีสีขาวมีหูใช่ไหมแล้วก็มีผมแล้วก็ตาแดงเนี่ยมันตรงตรงแบบว่า ตรงตัวละครที่ผมแต่งตัวในเกมชิบีตอนนี้ไงมันแบบเท่ดีอะไรเงี้ยเออ ผมก็เลยเอ้ยหาไว้ดีกว่าโมเดลต่างๆเนี่ยเออผมจะได้อะไรแบบนี้เนี่ยมันเท่ดีอะไรเงี้ยถ้าใครมี fan art ก็สามารถเอามาส่งได้นะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับก็ตามนี้เลยเป็นเวนจี้นะไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับก็มีร้านค้าลึกลับมาขายด้วยเป็นแสงเกียรติยศแบบเลือก S นะครับอันนี้ไม่ใช่ใช่แบบเลือกดิแบบสุ่มนะครับซูเปอร์นะแล้วก็ไอเทมจำกัดครับเป็นรูปบาทเพนกวินยี่สิบเก้าบาทนะครับก็ไม่รู้ว่าสุ่มอะไรบ้างแล้วก็เป็น teleport ชิ้นส่วนอัปเกรดหินสีแดงเพื่อเราจะไปอัปเกรดของท่านจี้ให้เป็นซูเปอร์นั่นเองเนาะแล้วก็เป็นกล่องจี้ต่างๆครับแล้วก็มีการตี S นะครับอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็เป็นกล่องสุ่มจี้นะครับสุดทั่วไปและเป็นรูปดาวนะครับมาขายเป็นตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมคูณห้าเหมือนเดิมเนาะแพ็กเกจต่างๆครับยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วไม่มีอะไรเพิ่มครับ เงินต่างๆเหมือนเดิมแล้วก็สุ่มก็เหมือนเดิมนะครับส่วน rate ในการสุ่มเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าสุ่มเท่าไหร่นะแต่เราจะพาไปดูกันนะ rate การสุ่มนะ เอ้ย อัตราการสุ่มไอเทมนะครับ ก็ตัวสุ่มจี้พรีเมียมคูณหนึ่งหรือคูณห้าเนี่ยโอกาสได้รับของทางด้านชิ้นส่วนอ่าอัปเกรด teleport น่ะเพื่อนๆสังเกตกันว่าถ้าใครที่มันได้แบบว่าได้ S อ่าได้ S ที่แบบซื้อมาแปดสิบเก้าบาทมาคือเพื่อนๆดวงดีมากนะเพื่อนๆได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะจากอีเวนต์พวกต่างๆที่หลายคนน่ะน่าจะเคยได้กันมังกรไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะถ้าใครติดน่ะไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง น่ะแล้วได้มาเนี่ยก็ต้องภาวนาแล้วให้เป็นมังกรไฟไม่ก็เป็นแบบสิ่งที่อยากได้อย่างเช่นหินแดงแล้วก็ teleport อะไรเงี้ยนักมวยอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดสาม ครับนักสู้อยู่ที่ สองจุดห้า ครับนักดาบอยู่ที่ สามจุดสอง นะอันนี้สำหรับทางด้านการสุ่ม ทั่วไปครับ แล้วก็อันนี้เป็นกำลัง A ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ และเป็นตั๋วสุ่มจี้ A ถึง A บวกนะครับก็มีโอกาสได้ A บวกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะนักสู้กับนักดาบอยู่ที่เก้านักดาบอยู่ที่ เก้าสิบ นักสู้อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น A ถึง S นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นซื้อนะครับก็จะเป็นโอกาสได้ S เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักมวยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นักสู้ สิบสอง แล้วก็นักดาบ แปดสิบสี่ นะครับส่วนซูเปอร์เนี่ย ก็เป็นของทางด้านเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นก็คือเป็นมังกรไฟอยู่ที่สอง นักมวย A บวกอยู่ที่แปดนะครับแล้วก็นักสู้นะอยู่ที่สี่สิบนักดาบอยู่ที่ห้าสิบเนาะแบบสุ่มนะครับหนึ่งถึงสี่ A บวกนะครับนักมวยแบบสุ่มก็อยู่ที่ นักมวยเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งอันนะแล้วก็สองอันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนสาม สี่อันเนี่ย ยังไม่ต้องไม่ต้องไปพูดถึงเลย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ อะไรเงี้ยยากนะอืม แล้วก็อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับแกนแม่เหล็กรีโมอ่าแกนแม่เหล็กแล้วรีโมทเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คู่มือการ์ดอยู่ที่ สิบสอง ครับสเก็ตจรวดอยู่ที่ ยี่สิบสอง รองเท้ากระโดดอยู่ที่ สามสิบหก การเขียนแบบเรืออวกาศอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บัตรเชิญปาร์ตี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับกระดาษกระดาษสปาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง และโดนผู้พิทักษ์อยู่ที่ สาม ครับตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับก็ตามนี้เลยเชฟหมี่อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะใครที่จะตามหา Dimension เนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ฮะ โดนก๊อปปี้อยู่ที่อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตรเจ้าเจ้าของที่ดินเนี่ยอยู่ที่สี่เลมอนเตอร์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็รูปบาทผันกินกล้วยให้เพชรนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอ้ยร้อยเพชรเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง ครับแล้วก็ต่างๆเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับเรียงลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆนะ โอเคเวนนี่นะครับผมก็ไม่มีเสียงแล้วไม่น่าจะอ่า มีอะไรมากนะครับก็คือ เวนนี้ก็บอกเลยเป็นเวนเลยหลังนั่นเองใครที่ทำเนี่ยก็ขอปิดละกันนะสำหรับเวนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะผมมีจี้หมดแล้วไงนะครับก็ อ่าทำมาเนี่ยไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ก็ ไม่น่าจะทำดีกว่าเพราะว่าเพชรผมไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บเพชรไว้รออีเวนต์อื่นน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ใช่จี้ใหม่ด้วยเป็นจี้ที่หลังนั่นเองนะครับใครที่ล้มละลายจากเวนที่แล้วมาก็ตามนั้นเลยนะ <laughs> โอเค ก็ผมได้เมื่อกี้ผมได้อะไรมานะ นักนักสู้หรือนักอะไรวะผมลองเปิดของน้องให้ดูให้ดูแล้วกันนะครับไอ A ไอ A บวกถึง S เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนะแต่ถ้าเป็น A ถึง S อะมีโอกาสนะครับ โอกาสนะ โอเคอันนี้ผมเปิดไปทำไมไม่รู้นะ A A บวกถึง S อะ A ถึง S อันนี้ อันนี้เป็นพรีเมียมนะครับ พรีเมียมก็มีโอกาสนะ A ถึง S โอเคไม่มี <coughs> เสียงผมหายไปเลยเพื่อนๆ S นี่น่ารู้สึกว่าน่าจะไม่มีนะครับ S นะ เพราะมันเป็นเกรดที่สูงเกินไปมั้งผมว่า ไม้แกะสลัก เปิดของน้อยดูแล้วกันนะครับเวนี้ อ้าวของดอหมอเหรอ ผมว่าผมสุ่มได้จี้ข้างล่างเยอะอยู่นะ หมดไวจัง โอเคเดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมได้นักดาบมาใช่ไหมนักดาบมันไม่ใช่ดินักสู้ปะผมได้อะไรมานะ นักสู้นักดาบวะ ผมได้ เอ้ย ผมได้นักสู้มา นักสู้เนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ผมจะพาไปดูนะครับ เมื่อกี้เป็น อ่า พรีเมียมธรรมดาเนาะ อ่า คูณห้านะครับ นักสู้อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นอัตราการสุ่มนะครับ ก็ผมได้มาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่ามัน มันออกไหมก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่สนใจ จี ที เอ หรือว่า ไฟว์ เอ็ม เนี่ย ก็ลองแบบว่าคอมเมนต์ดูได้ ใครที่อยากลองเล่นดูนะครับ ก็ลองอ่านกฎดีๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าใครที่แบบหาเซิร์ฟเล่นหรือว่าอะไรน่าเบื่อช่วงเนี้ยก็ลองมาเล่นดูได้นะ สัตว์นั้นเกมนี้ก็อยากเห็นผมทำอะไรหรือว่าไงกับเกมอื่นหรือว่าต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับเกมนี้ก็มีให้ดูกันเรื่อยๆอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมเศรษฐี ส่วนคลิปวิเคราะห์อีเวนต์นะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีละกันนะครับ เผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้ตัดสินใจในการทำเว้นวันนี้ก็รอดูคลิปพรุ่งนี้ก่อนก็ได้เนาะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ เสียงผมแหบหมดแล้วนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ทุกการทุกการกดไลค์ การกด subscribe นะหรือว่าการคอมเมนต์ การกดต่างๆมากมายนะครับ จะกด report กับ dislike พอนะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ โชคดีทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้วครับ see you อย่าลืมฮะ อย่าลืมล้างไตด้วย